แต่ทีเนี้ยซีโร่เราปล้นที่อื่นแล้วทีเนี้ยเราไม่ทุบหม้อข้าวตัวเองแล้วปล้นที่อื่นกลับมาอยู่แถวบ้านตัวเองอะไรเงี้ยผมก็เริ่มทำบุญอะกะว่าจะเป็นเหมือนเสือดำเสือใบ
อื
<laughs> เห็นคนไม่มีก็เอาตังค์ให้เขาแล้วก็เอาไปปล้นเขาต่อ
ม ปล้นคนรวยไม่ให้คนจนประมาณนี้
แต่ไปทำไม่ถูกกับเรื่องผมก็วนอยู่อย่างเงี้ยวนลูปเหมือนเดิมปล้นกินใช้ปล้นเที่ยวปล้นเที่ยวปล้นเที่ยวอย่างเงี้ยน่ะ
อืม
โดยที่แบบว่าไม่ได้เก็บไม่ได้อะไรเลยเงินพวกนี้แม่งเก็บไม่ได้หรอกเพราะถ้าเก็บเดี๋ยวพรุ่งนี้เราไม่มีอะไรทำไง ไม่ใช่ก็คือเหมือนกับว่าเงินเราได้มาง่ายด้วยแล้วเราไม่มีความคิดแล้วตอนนั้นน่ะ
เออ ก็คือว่ามองว่าเดี๋ยวหมดเดี๋ยวกูก็ค่อยออกไปปล้นใหม่หมดก็กูออกไปปล้นใหม่ถูกไหมฮะก็เลยไม่ได้คิดว่าจะเก็บอะไรหรอก
ใช่ ใช่ ไอความกลัวตรงนั้นน่ะของเราแม่งหายไปแล้วอ่ะคือมอไซค์ก็ต้องเปลี่ยนทุกวันแล้วนะวินเขาจะลำบากขนาดไหนเอาวินนี้ทีนึงเอาวินนั้นทีนึง
แบบนี้เลยเหรอ
ใช่
เบื่อเบื่อเบื่ออยากเปลี่ยนคันอุ้ยเห็นนาวินคนนี้ขับถูกใจว่ะไปรอดักเรียกพี่วินไปเหมือนเดิม
ใช่
แบบนี้เหรออ้ำนี่ผมคบอ้ำมาเดี๋ยวผมเพิ่งรู้เนี่ยว่าอ้ำแบบเป็นคนที่แบบ
จังไรไหม ขอโทษเลย อย่าพูด
ไม่ใช่เราเพิ่งรู้วันนี้ไงว่าโอ้โหนี่
ผมไม่มีตอนนั้นนะคิดว่าผมอยากได้อะผมอยากได้
ครับคือผมพยายามจะทำความเข้าใจอ้ำไงแต่ไม่คิดว่ามันจะเยอะขนาดนี้ในการที่ทุกอย่างเลยไงในการที่ใช้ชีวิตอะ
ผมถึงเป็นห่วงไงว่าถ้าลูกผมคิดแบบผมขึ้นมาจะทำไงอยากได้ก็ต้องไปแย่งเขามาอะไรเงี้ยไม่มี
ใช่มันจะแย่เลยนะ
ผมก็เลยแบบว่าถ้าปล้นแล้วเอารถมาใช้ผมก็กลัวว่าเขาจะจำรถคันนี้ได้ปล้นต้องปล้นใหม่
อืม
เพื่ออีกคันหนึ่งมา
อืม
วันนี้ผมขับโซนิกเหลืองดำพรุ่งนี้ผมขับเวฟสีแดงผมเปลี่ยนแบบนี้เลย
สลับสับหลอก
ใช่แล้วปล้นเสร็จปุ๊บก็เอาไปทิ้งไว้ที่ก็มีไอ้หนึ่งไอ้สองไอ้หนึ่งก็คือพี่สองเป็นแฝดกันหนึ่งสองต่อสิงโตไอ้หนึ่งก็ไปปล้นกับผม
ครับ
เผอิญผมว่าไปปล้นกันเสร็จปุ๊บผมก็เอารถคันนี้ไปทิ้งไปไอ้หนึ่งนี่แหละเอารถคันนี้จอดเป็นโซนิกสีเขียวจอดไปเลยที่สะพานพระราม8ไอ้หนึ่งก็ดันผ่านไปกับผู้หญิงผ่านไปพอดีนึกได้ว่ารถอะผมเอามาทิ้งตรงนี้แล้วเสียบกุญแจคาไว้ดูดิรถยังอยู่ไหมไอ้หนึ่งเอารถคันนี้ไปขับครับ
ครับ อืม
โดนตำรวจจับ
เรียบร้อย
ลามมาถึงใคร
ก็ต้องอ้ำดิ
yes ดำ
อืม
โอ้โหผมไม่รู้จะพูดกับมันยังไงดีนอกจาก 7K ไอ้ 7K เอ้ยทำไมทำอย่างนี้มาถึงผมแน่นอนไหลจริงๆครับ
เออ
ทำไรอ่ะ
อ้าวช่วงพักเบรกโค้ชต้องขอเล่นเกมหน่อยดี เพราะเกมนี้มันแตกง่ายที่สำคัญนะจ่ายชัวร์จ่ายไว 100% เลยฝากถอนไวแอดมินบริการดีดีอยากรู้ว่าเกมอะไรแอดไปเลยที่